สวัสดีค่ะ กิกกี้นะคะ วันนี้มาดูราคาทองคำกันต่อ วันนี้วันที่ ยี่สิบห้า เม เม เกือบจะบอกว่าเมษายน เมคือเดือนพฤษภาคมนะคะ โอเค เริ่มต้นที่ time frame daily นะคะ ราคานะครับ กดลงมาใกล้ชิดกับ support ล่างที่ หนึ่ง หนึ่งเก้าห้าหนึ่งจุดแปดสี่ แล้วนะคะ ทั้งทั้งที่เมื่อวานเนาะก็เราเห็นสัญญาณ blue dot แล้วก็ราคา rebound ขึ้นไปชน อี เอ็ม เอ ห้าสิบ ของ time frame นี้นะคะ กดลงมาใหม่รอบนี้เนี่ย จะหลุดไหมหรือว่าจะวิ่งอยู่ในกรอบมาลุ้นกันนะ เอ่อ time frame daily เองนะคะ แรงซื้อแรงขายวันนี้นะคะ แรงซื้อนะครับยังไม่มีนะ แรงขายพักตัวเล็กน้อยนะคะ เพราะฉะนั้นก็เป็นทรงว่าถ้าไม่มีอะไรกระตุ้นเนี่ย ก็เป็นทรง sideway แต่อาจจะ sideway ในกรอบใหญ่นะคะ เดี๋ยวมาดูใน time frame สี่ชั่วโมงกัน time frame สี่ชั่วโมงนะคะ ราคาตอนนี้เซตกรอบใหม่ล่าสุดนะข้างล่างเป็นที่เดิมที่ หนึ่งเก้าห้าสี่จุดหนึ่งศูนย์ นะคะ ลงมาชิดเมื่อวานยังไม่ได้ test ซ้ำนะคะ แล้วก็ด้านบนขยายกรอบขึ้นไปนิดนึง เมื่อวานอยู่ที่ หนึ่งเก้าแปดสอง วันนี้ขยายมาที่ หนึ่งเก้าแปดห้า นะ หลังจากที่เมื่อวานก็เอ่อเป่า เรียกว่าเป่าช่วยนะ เป่าช่วยให้ test แล้วก็ตามดูว่าผ่านไหม เหมือนที่บอกถ้าไม่ผ่านมันก็กลับลงมาวิ่งในกรอบไง โอเคนะ ตาม concept เลยนะครับ แล้วถามว่าโครงสร้างในฝันที่เราฝันเราบอกฝันของเรามาสองวันแล้ว สองสามวันแล้วเนี่ย มันถูกทำลายหรือยัง บอกเลยนะคะว่ายังไม่ถูกทำลายนะคะ ตราบใดที่ราคายังไม่หลุด หนึ่งเก้าห้าสี่ เนี่ย หรือว่าไม่ทำ new low ใหม่นะคะโครงสร้างเรายังอยู่นะ หมายความว่าถ้าแท่งราคาโดยเฉพาะ สี่ ชั่วโมงแล้วครับ ยังเปิดตัวหรือว่าเปิดแท่งใหม่เหนือ หนึ่งเก้าห้าสี่ เนี่ย ยังมีความหวังนะคะว่าราคาจะวิ่งติดอยู่ในกรอบ สี่ ชั่วโมงได้ ซึ่งกรอบ สี่ ชั่วโมงของเราวันนี้ก็ โอ้โห ไม่น้อยนะจ๊ะทุกคน สองพันเก้าร้อย เกือบ สามพัน จุดเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็เห็นแท่งนี้ขึ้นมานี่หลายคนบอก โอ้โห มันขึ้นมาสูงแล้วหรือเปล่าอ่าเดี๋ยวมาพิจารณากัน สัญญาณบลูข้างล่างมานะคะ หมายความว่าอาจจะชะลอในการลงนะครับ แรงซื้อแรงขายวันนี้นะครับ ตัวของ time frame สี่ชั่วโมงเองนะคะ แรงขายพักตัวนะคะ แรงซื้อก็ยังไม่มีหยอก แต่ว่าก็พอมันพักตัวก็ rebound ขึ้นเล็กๆ นั่นเองนะครับโอเคเพราะฉะนั้นเห็นกรอบราคาของ สี่ ชั่วโมงที่ประมาณ สามพัน จุดเนี่ย ใน time frame ย่อยอาจจะมีแนวต้านแนวรับย่อยนะ มาดูที่ เอช หนึ่ง นะคะ ตอนนี้แท่งราคากำลังเซตกรอบราคาของ เอช หนึ่ง อยู่ระหว่าง เอ่อ หนึ่งเก้าห้าสี่จุดแปดสาม กับ หนึ่งเก้าหกหนึ่งจุดเจ็ดศูนย์ เนาะ ตอนนี้กำลังพยายามทะลุเหนือ resistance ย่อยตัวนี้นะคะ ก็ติดตามดูว่าผ่านไหม ถ้าผ่านเนี่ยก็มีเลเวลถัดไปให้ทดสอบนะคะ ก็คือน่าจะเป็นบริเวณ แอล เอ็ม เอ สองร้อย ของ Time Frame เอช หนึ่ง นะคะ แถวราคา หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ แล้วก็ เลเวลถัดมา หนึ่งเก้าเจ็ดเจ็ด แล้วก็ หนึ่งเก้าแปดห้า นั่นเองนะครับ ขอไปสังเกตการ time frame ย่อยหน่อย time frame ย่อยนะครับ ลงมาเมื่อวาน เอ่อ เกือบทำ new low เลยทีเดียวลุ้นมากเลยเมื่อวานนะคะ ว่าจะทำเสียโครงสร้างหรือเปล่านะครับ ตอนนี้นะครับที่ สามสิบ เองกำลังพยายามทดสอบ อี เอ็ม เอ ห้าสิบ นะคะ ก็สัมพันธ์กันกับ หนึ่งเก้าหกหนึ่ง นี่แหละว่า test แล้วผ่านไหม เพราะฉะนั้นนะครับ จุดที่เราจะสังเกตการได้คือ time frame เอ็ม สิบห้า นะ เอ็ม สิบห้า เนี่ยเขา balance เป็นสีขาวทั้งสองฝั่งเนาะ แล้วทีนี้แท่งราคาพยายามที่จะปีน อี เอ็ม เอ ห้าสิบ ขึ้นไปรอบหนึ่ง แล้วกำลังจะเดินทางไป แอล เอ็ม เอ สองร้อย เพราะฉะนั้นนัยยะของเราที่จะบอกคือ ถ้าราคาเพิ่งจะ test resistance ย่อยตรง หนึ่งเก้าหกหนึ่ง ถ้ามันถอยลงมาราคาไม่ควรหลุดบริเวณนี้นะ เอ่อ หนึ่งเก้าห้าหกจุดหกศูนย์ นะ ถึงจะมีโอกาสปรับตัวขึ้นไปสร้าง balance ฝั่งขาขาขึ้นได้นะครับ หรือว่าวิ่งอยู่ในกรอบ สี่ ชั่วโมงสำเร็จนั่นเองนะครับ โอเค เงื่อนไขบอกแล้วนะ ถ้าถอยลงมาไม่ควรหลุดบริเวณ ถ้าหลุดบริเวณนี้เนี่ย ราคามีโอกาสที่จะ เอ่อ ลงไปทดสอบซ้ำที่กรอบราคาของ สี่ ชั่วโมง หรือว่ามีโอกาสทำ new low นั่นเองนะคะ โอเค ภาพเนาะ ถ้าทำ new low แล้วทะลุใหม่นะคะเลเวลถัดไปของ support สำคัญของเราอยู่ตรงนี้นะ เลเวลแรกคือตรงนี้ หนึ่งเก้าสี่สี่ นะครับ ถัดลงมาคือ สุดระยะสวิงรายวันข้างล่างที่ หนึ่งเก้าสองแปด โอเค แล้วทีนี้อย่างที่บอกว่าตอนนี้คือ เอ็ม สิบห้า เริ่มทำโครงสร้างแบบมีลุ้นนะว่าอาจจะขึ้นไปสร้างกรอบราคาบนได้นะครับ แต่เงื่อนไขคือถ้าถอยลงมา เองไม่ควรจะผ่านนะ หรือว่าไม่ควรจะทำ new low ใหม่นะ โอเค และถ้าผ่านเลเวลนี้ได้ หนึ่งเก้าหกหนึ่ง เนี่ยนะคะ ก็เช็คทีละเลเวลของ resistance ที่เราบอกไปแล้วเนาะ ใกล้สุดคือ หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ ถัดมาคือ หนึ่งเก้าเจ็ดเจ็ด เนาะ ถัดขึ้นไป หนึ่งเก้าแปดห้าจุดสองศูนย์ แล้วก็ เอ่อ อย่างที่บอกว่า time frame สี่ชั่วโมง เขาทำโครงสร้างในฝันค่อนข้างสวยใช่ไหม เอาโครงสร้างวาดให้ดูอีกทีนะครับ สร้างในฝันของฉันคนเดียวเนี่ย หมายความว่าถ้าปีนระดับเลเวล หนึ่งเก้าแปดห้า ได้นะครับ เลเวลถัดไปของ resistance สำคัญก็น่าจะเป็นบริเวณ แอล เอ็ม เอ สองร้อย ของ time frame สี่ชั่วโมงพอดี ซึ่งสัมพันธ์กับบริเวณ Fibonacci สามสิบแปดจุดสอง นะคะ ที่บริเวณราคา สองพัน โอเค แต่วันนี้สุดระยะสวิงรายวันด้านบนนั้นไปสุดอยู่ที่ เอ่อ แถวแถว สองศูนย์หนึ่งสาม นะคะ โอเค เพราะฉะนั้นโครงสร้างหลักของราคาวันนี้ก็คือ ถ้าไม่มีข่าวอะไรมากระตุ้นนะคะ รุนแรงมาก ราคามีโอกาสวิ่งติดอยู่ในกรอบหรือวิ่งเป็น channel ใน time frame สี่ชั่วโมงได้นะคะ แต่ว่าถ้ามีข่าวกระตุ้นก็ ระมัดระวังนะคะว่า เอ่อ ราคาเนี่ยจะหลุด channel ข้างบนหรือข้างล่างลงไปทางไหนนั่นเองนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้ว time frame สี่ชั่วโมงเองอะ ยังเป็นขาลงอยู่นะคะทุกคน แต่ว่าพอเขาทำโครงสร้างในฝันแล้วเนี่ย เราก็ลุ้นว่าอาจจะมีการแบบ ลุ้นการสร้าง balance ฝั่งขาขึ้นบ้าง <laughs> นั่นเองใน time frame สี่ชั่วโมงนั่นเองนะคะ โอเคเนาะ อย่าลืมเช็คข่าวในตาราง ข่าวในตารางวันนี้มีข่าวอะไรบ้างก็ไปดูด้วยนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ตัวเลขเศรษฐกิจก็มีมีเอ่อ เขาเรียกว่าผลกระทบต่อการเคลื่อนไหวของราคาค่อนข้างเยอะ แม้ว่าข่าว ประชุม เอฟ โอ เอ็ม ซี Meeting Minute เมื่อคืนจะไม่มีผลอะไรรุนแรงมากนะคะ เพราะว่าคุณลุงพาเวลออกมาหลายวันแล้วทุกคนเบื่อหน้าลุงหรือเปล่าอะไรเงี้ย เมื่อคืนกราฟก็เลยไม่วิ่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าข่าวตัวอื่นก็ให้เรามาระวังด้วยนะ จ้ะ ลาไปแล้ว บ๊ายบาย